ต้องเรียนตรงๆว่า Metaverse มันกำลังเป็น another Wild West อย่างที่บอก
อือฮึ
มันคือทุกคนกำลังบอกว่า เฮ้ยเวอร์ชันไหนของ Metaverse
อืม
มันจะเป็นเวอร์ชันที่ในที่สุดแล้วมัน win Metaverse วันนี้ผมเพื่อพูดว่ามันแบเบาะมาก เราเองผมเองและผมมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ย ไม่มีใครรู้จริงๆหรอกว่า Metaverse กำลังจะเป็นอะไร
อืม
เราจะเป็น player อะไรในนั้น
อืม
มันเป็นได้ตั้งแต่ ผู้สร้างบ้านใน Metaverse ยันผู้สร้างเมืองในแง่ระดับ World เนี่ยผมเรียนตามตรงว่าเราเองคงต้องจับตาดูมันจะเกิดไม่เกิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดด้วยคนคนเดียวสมมุติเราทำ e-commerce เนี่ยคำถามที่เราควรจะถามตัวเองก็คือว่าอ้าวแล้วในในเว็บสาม ในใน Metaverse เนี่ยการขายของของเราต่อไปจะต้องเป็นยังไงเราควรจะต้องเริ่ม explore มันไหม ซึ่งก็เริ่มแล้วถูกไหมฮะเข้าไปขายในเกมไหมเข้าไปขายใน Roblox ไหม
อืม
เวลาเราเราเรามี regulation บางอย่างเนี่ยมันจะออกมาใน ในพื้นที่ที่เราควบคุมได้ก็คือหมายถึงว่าความเป็นบริษัทในไทย
อืม
player ในไทยผมยกตัวอย่างเช่น
โอเค
law บางอย่าง tax บางอย่างใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อ capital gain tax อย่างเงี้ยหรือหรือหรือ rules บางอย่างเนี่ยมันจะ apply ได้กับในในในคนไทย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ global player ที่มันไม่จำเป็นต้องมา ตั้งบริษัทในไทยเนี่ย มันกลับ operate กับคนกับคนไทยเนี่ย
อืม
เป็นลูกค้าเขาเนี่ย
ฮะ
อยู่นอกเหนือ law ของเรา
อืมอืม
เพราะฉะนั้น law ของเราเนี่ย มันมันมันอาจจะยากกว่าข้างนอก
อืม
ในบางเคส แต่มันไม่มีเขื่อนน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอพอผู้ให้บริการหรือสตาร์ทอัพใหม่ๆที่คิดอะไรใหม่ๆออกมาเนี่ย เราเจอกับ law ของเราที่ห้ามทำเนี่ย
อื ม
ไม่ได้หมายความว่าเราจะ protect คนไทย consumer
อืม
regulator ต้องการจะ protect consumer อยู่แล้วให้เขามีชีวิต
อืม โอเค that's fine อันนี้ดีอยู่แล้ว
ที่ดีนะ ประเด็นก็คือว่าเราไปตั้งกฎพวกนี้แล้ว protect จากจาก player ที่เราควบคุมได้เนี่ย อพอ consumer ใช้บริการคนอื่นที่ง่ายกว่าเข้าไปใช้ข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนน้ำที่ไหลไปในที่ที่ต่ำกว่าเสมอครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อันเนี้ย end up แทนที่จะเป็นการ protect มันกลายเป็นการ kill innovator
อืม
ของไทย
อืม
แล้วเราจะไม่มีวันลืมตาอ้าปาก
อืม
ในระดับโลกได้เลย คนจะเก่งได้เนี่ยมันต้องมี user มี data ที่
อืม
รับฝีมือทุกวันถูกไหม
อือฮึ
พอ user ไม่ใช่ <laughs> ใช่ไหม
อืม
คนไทยก็ในที่สุดกลายเป็นแค่ agent ของคนต่างประเทศที่เข้ามาให้บริการ
อืม ถ้าปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเราไม่ collaborate กันเองเนี่ย เราจะเจอปัญหานี้ไปอีกนานแสนนานเลย
ครับ คือเราเราเรามี belief ครับว่ามีคนที่ innovate เนี่ยเยอะมากในเมืองไทย
อืม
สิ่งที่เราควรทำอ่ะคือจับมือกับเขา
ครับ
นี่เราก็ทั้งลงทุนกับเขา ทั้งบางคนเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆใน
อืม
ในเชิง business นะฮะ ก็ทำ business matching แล้วก็จูงมือเขาไปหาลูกค้าเรา
อือฮึ อืม
เพราะว่าลูกค้าเราเราอาจจะเยอะใช่ไหมเรารู้จัก business เยอะรู้รู้จัก consumer เยอะ
จริงจริง
เราจูงมือไปด้วยกันเลย
อืม
แล้วถ้าเขาขาย solution เขาให้บริการได้เนี่ยเราลงทุน
อือฮึ
แล้วเราก็อาจจะลงทุนเป็นส่วนส่วนน้อยหรือลงทุนเป็นส่วนใหญ่อะไรก็แล้วแต่ความสมัครใจร่วมกันเนี่ย
อืมอืม
สิ่งเหล่านี้ครับเราทำประจำเลยครับ
อา
อย่างบริษัทด้าน telemedicine ที่เราก็เพิ่งจับมือเพื่อเปิด health
อืม
platform อย่างเงี้ย เราก็เนี่ยเริ่มจากการทำงานด้วยกันแล้วก็ลงทุน
ครับ
ก็ตอนนี้เขาขยายเยอะมาก คือคือเรียนตามตรงว่ายุคนี้ทุกอย่างต้องมาจากการร่วมมือ
อืม
คือไปสร้างคนเดียวมันมันไม่ได้ละเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นแค่
ครับ
บริษัทที่มี service เดียวอะครับ บริษัทที่มี service เดียวเหมือนกับเช่นเราเป็นแค่โทรคม
อืม
ไอ้นี่มันมี service
อืม
เดียวกับอาจจะ spin ไปเป็นหลาย service หน่อยแต่ก็คือโทรคม
อืม
แต่ยุคนี้เราไม่ได้ believe อย่างนั้น
ครับ
เราไม่ต้องการให้ในที่สุดเราเขา consumer ไทยใช้แต่บริการต่างชาติ แล้วในที่สุดเราใช้ท่อไทย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการเป็นแค่ telecom หรือ connectivity ฮะเราต้องไปอยู่ปลายท่อ คือต้องอยู่ต่อหน้าคนไทยให้ได้
อืม
นั่นนะคือ way ที่จะ innovate ผมคิดว่าเราต้องพยายาม relevance กับกับ consumer